สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาป้อนนมลูกหมูนะครับผม ครับ นี่เป็นแม่พันธุ์นะครับผม
เรียกตัวน้อยสองตัวสามตัว
ตามาป้อนนมลูกหมูนะครับ
เอ๊ะ ตัวน้อย
พาดูชมใกล้ๆนะครับ
ถ้าเราไม่ออกทั้งหมดมันร้องแม่มันจะลุกไหม
อืม นี่นะครับ ก็ เต้าไม่พอนะครับต้องค่อยทยอยเอาออกนะพ่อเนาะ
อืม
เอาตัวเล็กออกก่อนนะตัวใหญ่เอาไว้ก่อน หรือตัดเขี้ยวทำหมันเรียบร้อยหมันยังไม่ทำ
เรียบร้อย เต็มมันยัง
หมันยังตัวผู้เยอะไปพอ
อะไรไม่รู้นับยังไม่ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่นับยังไม่รู้ยังไม่รู้อ่ะ
ดู นอนแม่นอนนครับ
ยังไม่ครบ
นั้นลูกโตแล้วนะครับ
เนี่ยดูอย่างนี้เลย
อืม
ใส่ผงมันกินพอจะอิ่มๆหน่อยก็
ต้อง
เอาลงไป
ต้องทยอยมาดูเรื่อยๆเด้นี่เนาะ
เออ
ไม่งั้น หมาดิ หมามันเข้ามาได้นะครับนี่มันกระโดดเข้ามาได้เด้
ตาก็ เมื่อคืนก็มามาพบมา
อืม ให้มันแยกแยกกันแล้วแยกกันแล้ว เอาเอาแยกกัน
อืม อืม ตอนกินอิ่มบน
กินนานไหมพอประมาณกี่นาที
เกือบชั่วโมงนั่นแหละ
เกือบชั่วโมง เกือบชั่วโมงเราก็เปลี่ยนสลับสลับกัน
ถ้าถ้าออกก็ออกมานี่มันก็นอนหลับหมดอ่ะ
อ๋อถ้ามันอิ่มก็นอนเลย
เออนอนเลยหลับเลย
<laughs> อันนี้ไฟไฟอบนะพ่อเนาะ
อืม
ไฟนี่จะมีความร้อนนะครับ
อ่ะสองอาทิตย์อ่ะ
นะ
สองอาทิตย์กว่า
นี่นะสองอาทิตย์
เออ
อืม
แต่มันมีลูกสามตัว
ตัวนั้นนะมีลูกสามตัว
เออ
เออ
มันเป็นอะไรยังไงไม่รู้มันเกี่ยวกับมดลูกยังไงไม่รู้
เออ ตัวนั้นมีลูกสามตัว ลูกน้อยเนาะตัวนั้นเนาะ
เดี๋ยวค่อยดูมันจะหาย แต่เดี๋ยวจะผสมดู
เอาเหลือสอง เหลือสองเอาเหลือเออเหลือสอง เหลือสองเต้า เอาปล่อยออกอีกตัวหนึ่ง ไม่พอนะครับ เหลือสี่ตัวนะครับ เต้าไม่พอนะครับเหลือสี่ตัว
มันแพงมาแล้ว แล้วต้องต้องพรุ่งนี้ให้เริ่มกินนมแล้ว
ฮะ
ซื้อนมมาแล้วพรุ่งนี้ให้ใจสามสี่ตัวนะกิน
ซื้อนม ต้องให้กินนม
กินนมช่วย
นมช่วยอีกทีหนึ่งนะพ่อเนาะ
เออกินแต่สองสามตัวนั่นแหละ
อ๋อ ถ้างั้นกินไปพร้อมกันเราก็เหนื่อยนะ
อืม
นั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
เนี่ยตัวตัวไหนตัวไหนอิ่มพออิ่มแล้วดูว่ามันรับเราก็ไปเอามาเลย
อืม เปลี่ยนสลับกัน
อืม
โอ้ยโดนโดนตัวเล็ก
เออ
ตัวเล็กกินไม่ทันเพื่อน
ไม่ทัน
นนนนไปเล่นกับแม่เขาแล้วนะ เดิน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทับซะเนาะนน
มันไม่ลุกหรอก
เดี๋ยวแม่ทับอ๋อถ้าถ้าลูกกินนมนี่จะไม่ลุกเลยนะ
ไม่ลุกไม่ลุก
กลัวทับลูกนะ มันรู้แล้วเนาะ แต่ถ้าแต่ถ้าหมูใหม่อะแม่สาวนี่จะทับลูกนะพ่อ
อืม
อ๋อ แม่หมูก็ฉลาดนะครับ
ต้องเอาเอา มันมันไม่ให้ร้องนะแม่แม่มันแม่แม่
ถ่ายชีวิต เกษตรกรคนเลี้ยงหมูนะครับผม
แม่มันมันไม่ไม่กระดินหรอก ถ้ามันเอาไอ้พวกนี้มันร้องแม่มันจะไม่อยู่กลัวมัน
<laughs> ออกลูกเยอะจริงๆเลย กี่ตัวแล้วพ่อ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด โอ้ย
ไอ้แม่สามตัวจะรอดไหมสองตัว
สนุกเลย
แม่สองสามตัวจะรอดไหมคือดู
ตัวผอมๆนั่นเลยเอาเอาเข้ามาก่อนพ่อเดี๋ยวให้ทีหลัง
อืม ร้องอีก
อืมมันก็ร้องเนาะ
มันก็เอาเดี๋ยวให้ดูร้องไหมเดี๋ยวดู
อืม
นี่จะให้กินนมต่างหาก
ไม่ร้องเอาเข้ามาก่อนพ่อ
ไม่ต้อง
มันจะทับกัน
มันมันจะทับมันนะแต่มันมันจะให้ผสมให้กิน
ตัวเล็กนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนนี้กำลังฉีดยาอยู่
พวกนี้ต้องต้องต้องให้กินนมผงเนาะ
อืม
นมผงนมนมเสริม ค่อยจะตัวโตไว
นี่จะให้กินนม
เออเออเออตัวนี้ค่อยตัวใหญ่หน่อย
แต่กำลังนี่ฉีดยาแล้ว
ตัวนี้ฉีดยาแล้ว
อืมฉีดยา
อืม
ให้มันกินนม
เหลือสามตัว
พวกนี้ นอกนั้นพอกินได้อยู่
นะครับสนุกเลย
อืม
เกษตรกรคนเลี้ยงหมูเนาะ ชีวิตไม่ได้หลับไม่นอนหรอกถ้าหมูคลอดลูกเนี่ย
อืม
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ทยอยมาดูแล้ว
เราคิดว่าเอ๊ะ มัดเงินมัดจำนี่ทั้งโรงอะไรทั้งหมดเลย หมดเลยทั้งหมดไฟเฟซ
ให้ให้ทั้งโรงทั้งอะไรด้วยนี่
เออยกเว้นโรงฝั่งนู้น
อ่า
ให้พวกนี้ทั้งหมด
คือของอายุหมดเลย
ยกหมดเลย
พ่อเซ้งมาเท่าไหร่นี่ทั้งหมดเลย
สี่หมื่น
สี่หมื่น
เออ
โอ้สี่หมื่นแต่แม่นี่ตัวใหญ่ๆนี่สองตัวนะครับ
อืม อืม
ทั้งหลังคาด้วย ทั้งลูกหมูด้วยเนาะ
อืมอืม
เซ้งตอนเซ้งยังหมูยังไม่ออกลูก
ยัง
เซ้งปุ๊บหมูออกลูก
เขารู้แต่เขาก็ดูให้เขาเขาเขาก็ดูให้ด้วยนะ
โอ้ยอย่างกระถูกหวยเลย <laughs> อย่างกระถูกหวยเลยเนาะ
เขามาดูให้อย่างนี้นะ
โชคดีโชคดีโอ้พ่อโชคดีแล้วนี่ ได้ทั้งลูกหมูได้ทั้งแม่หมูได้ทั้งโครงหลังคาได้ทั้งเนี่ยแต่โครงหลังคานี่ก็
หมด เนี่ยโครงนี้ก็หมดทั้งหมด
โครงหลังคานี่ก็สองหมื่นสามหมื่นแล้วนะครับนี่
ยกเว้นไอ้ปูนนี่ทุบทิ้ง
อืมปูนก็ไม่เอาละ
เอาก็ต้องเอาเสาออกมันก็ถล่มหมดแล้ว
มาตัดเอาแต่เหล็กก็พอ อืม
ตัดเสาเอาก็เล็กแล้ว ตัดปูได้อีก
ยอดสุดยอด พ่อถูกหวยแล้ว ไปยังไงโบ๊ทลูกหมูก็เต็มเลย ตัวหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆตัวหนึ่งก็โตมาก็เจ็ดแปดพันแล้วเป็นหมื่นที
อืม
เลี้ยงหมูขึ้นนะช่วงนี้เนาะพ่อ
อืม
ตัวเล็กนี่ก็พันห้านะลูกมันอ่ะ
นี่ทำไม่ร้อนงี้เดี๋ยวจะให้นั้นจะให้มันกินพวกมัน
อืม พันห้า เนื้อหมูก็ ขายเป็นตัวนี่ก็ พ่อค้ารับซื้อโลละเจ็ดสิบนะเดี๋ยวนี้พ่อ
อืม อืม
โลเจ็ดสิบร้อยโลนั่นก็เจ็ดพันแล้ว
เจ็ดสิบเราไม่มีไม่มีหมูขาย เพิ่งเลี้ยงได้เดือนหนึ่ง
อืม
หกตัว เออแต่มันในนั้นมันไม่ลำบากเราก็ได้หมูใช้กัน
ไฟอบนะครับไฟอบลูกหมู โอ้นี่โชคดีโชคดีเพราะ
ก็ดูเนี่ยนะมันมันสองอาทิตย์กว่าๆเนี่ยนะ
ถูกจังหวะโชคดีด้วย
ยังยังไม่ยังยังไม่ถึงยี่สิบวันเต็มนั่นนะ
นั่นโตมากแล้วนั่นน่ะ
อืม
เนี่ย โอ้มันออกแค่สามตัวใช่ไหมตัวนั้นพ่อ
ออกสามตัว
โอ้แต่ตัวนี้แม่ดกเนาะ
อืม
โอ้ยลูกดกลูกดกไม่ใช่แม่ดก
คิดว่าเราถ้าเราเลี้ยงมันไอ้พันไม่ได้อะไรไม่ได้ก็เราก็โละ โละให้มันกินมันไปอ้วนหน่อยก็สองร้อยห้าสิบกิโลมันก็ถึง ที่แต่กิโลห้าสิบบาทก็โอเคแล้ว
อืม ตัวนั้นนะ
แต่แม่นะ
แม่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 น่าจะเอาไว้ตัวเดียวนะพ่อนะ
ก็ไม่รู้เราเราคอยดูกัน
ไม่เขาไว้เป็นคู่เลยดีแล้วเพราะว่า
ไม่จะไปต้มดูจะให้
อืมลองผสมดู
จะให้ลองมาผสม
แต่ท่านี้ก็จะเริ่มผสมได้แล้วนะพ่อเนี่ย
ยังให้มันขึ้น
อืมสักสามเดือนก่อน
อืมมันมาขึ้นเราก็จะผสมได้
อืม
เนี่ยมันถ้าเป็นอย่างนี้มันก็นอนไปอย่างนี้กินอยู่
ลองลองลองเล่นกับลูกเขา เขาเล่นกับลูกเขา
อืม พอลูกมันโตไปอย่างนั้นแล้วก็ปล่อย
อืม
ปล่อยมันเดินเดินข้างในนี่แหละ
น่ารักนะครับ เอา โอเคครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็ค
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผม
เช็คตัวผู้ตัวเมียยังไม่รู้กี่ตัว
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเกษตรกรคนเลี้ยงหมูเนาะนะครับ
อืม
ก็ถือว่าโชคดีนะครับพ่อถูกหวย
อืม
<laughs> รางวัลที่สอง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ